สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีเช้าวันพฤหัสจ้า มื้อนี้แม่น้ำออกมารดน้ำมะเขือพวงจ้า ป่ามะเขือพวงสวยๆ จ้า สวนมะเขือพวงสวยๆ ที่ทำหลุมรอบโคนต้นไว้ให้แล้วจ้า มื้อนี้ก็เลยมาทำการรดน้ำจ้าเพื่อนๆ ออกดอกสวยงามแล้วจ้า ออกดอกอย่างสวยงามเลย เดี๋ยวอีกหน่อยก็ได้เก็บผลผลิตแล้วจ้า ออกมารดน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นตอนเช้าจ้า หลังจากที่ทำหลุมรอบโคนต้นแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้เพิ่น พรวนดินให้แล้วก็ถากหญ้าให้แล้วก็มารดน้ำจ้าเพื่อนๆ ทำการรดน้ำ รดเช้าเย็นจ้า ตอนนี้เพิ่มน้ำแล้วก็เพิ่มปุ๋ยจ้าเพื่อนๆ นำความสดชื่นมาฝากในตอนเช้าจ้า สวนมะเขือพวงสวยๆ สวนมะเขือพวงของแม่น้ำ อยู่ที่บ้านใหม่สามัคคี ตำบลระบำ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานีจ้า ผู้ใดอยากมาเยี่ยมชมก็มาเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดอยากมาเที่ยวชมก็มาจ้า แม่น้ำปลูกมะเขือพวงเอาไว้ขายส่งให้กับพ่อค้าจ้า ปลูกทำเป็นเกษตร เป็นผักสำหรับการส่งตลาดจ้าเพื่อนๆ มะเขือพวง แม่น้ำปลูกหลายอย่างจ้า ปลูกผักมะระขี้นก แล้วก็มีมะเขือพวงจ้าเพื่อนๆ แต่ตอนนี้มะระขี้นกของแม่น้ำหมดรุ่นจ้า เดี๋ยวแม่น้ำจะเริ่มปลูกใหม่อยู่จ้า ตอนนี้รอฝนจ้า เพราะว่าน้ำของอยู่สวนของแม่น้ำนี่น้ำเริ่มน้อยจ้าเพื่อนๆ ก็เลยปลูกยังบ่ทันได้จ้าตอนนี้ ก็เลยต้องรอฝนแล้วก็รอฝนแล้วก็รอน้ำก่อนจ้า ถ้าเกิดว่ามีฝนมาแล้วก็มีน้ำก็เริ่มปลูกผักอีกต่อจ้า ว่าจะปลูกบวบเหลี่ยมแล้วก็ปลูกมะระขี้นกอีกจ้า ตอนนี้ก็เลยเหลือแต่มะเขือพวงอย่างเดียวก่อน เพราะว่าน้ำบ่พอจ้าเพื่อนๆ ก็เลยต้องเอาน้ำไว้ทะรดมะเขือพวงก่อนจ้า ทักทายเพื่อนๆ ตอนเช้าจ้า นำความสุข นำความสดชื่นมาฝากจ้า สดชื่น สดชื่น สดชื่นในสวนมะเขือพวงจ้าเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชมคลิปวิดีโอจ้า ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนมีความสุขสมหวังจ้า สวัสดีจ้า